ดนตรีเพลงนี่ก็ม่วนม่วนเนาะพี่น้องเนาะเพลงเมื่อไหร่จะพอนะ ขึ้นฮอดบ้านด้วยจ้ะ ไปลองไปนั่งฟังเพลงเนาะพี่น้องเนาะจิบเบียร์เย็นๆนั่งเว้าก็ครอบครัว นั่งคุยกันกับแม่กินข้าวโอ้ย เออคือสิม่วนค่ะ คิดถึงบ้าน หอยตัวนี้สวยสวย นี่จ้ะ เห็นบ่ สีสวยเนาะ พ่อแม่พี่น้องว่ามีพระสยองสยางคือสิบ่ขึ้นหอดแม่งค่ะโอ้ยขึ้นหอดเขาจ้ะ ขึ้นหอดบรรยากาศแบบบ้านเฮาแบบ อยู่ทางใดก็บ่คืออยู่บ้านเฮาดอกพี่น้องแม่นสิ มันก็มันบ่อยู่แนวอยากแนวกินบ่จักอึดดอกจ้ะบ่อึดบ่อยาก แต่ว่าก็ ว่าย หอยนางรม แต่ว่าก็อดที่สิขึ้นหอดบ้านบ่ได้เนาะว่ายปูปลาวิ่งออก ปูปลาไปอาศัยอยู่ในหอยนางรมที่ตายแล้ว ขึ้นหอดบ้านขึ้นหอดแม่ขึ้นหอดยาย ขึ้นหอดญาติพี่น้องสุผู้สุคนลูกหลาน เหลน หน่วยนี่เป็นหรือตาย นี่ เป็นจะเป็น อ้าวอีกหน่วยหนึ่งจ้ะ โอ้ยปลาจะเป็นหลายแลนสุดสัดสุดสัดอยู่ หนูพูดพูดแลนเหลนพูดนะ จะเป็นเล่าค่ะ หน่วยนี้ใหญ่ค่ะพี่น้องจ้า หน่วยนี้เราใหญ่เลยแล้วหน่อย ว้ายเราหน่อยมากเลยไม่เอาจ้ะพูดนะโอ้ยดงบักหอย เห็นบ่พี่น้อง ดงหอย มะแรงผู้ และดงหอย คางนะจ๊ะ อันนี้ใหญ่บ่ โตส่งคือสิอ้วน นี่ เจ้าต้องนอนล่อคอยอยู่แบบนี้นี่นี่น้ำใสๆพ่อแม่พี่น้องจะได้แนมเห็นนี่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  จังซี่ เขาคอยเชื่อเอิ่นว่า ฟิน เอาไปใหญ่เนาะ มาเอาหน่วยใหญ่พี่จ้ะ นี่มาเอาลูกใหญ่ๆนี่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  อืมก็ใหญ่เติบอยู่ หน่วยนี่เป็นหรือตายจ้ะ เป็นจ้ะเป็น ก็นอนรออ้าปากให้เรามาเก็บเลย <laughs> จอยมันนี่ขี้ขี้เงียบหอยก็เงียบแล้ววะ ก็พ่อได้อยู่ละเอียเอ้ย มันก็บ่ได้เงียบคักปานนั้นหรอกจ้ะมันพ่อได้อยู่ พอได้เล็มอยู่จ้าเอียจ้า นี่อีกหน่วยหนึ่งเนาะนั่นผุ่นน้ำฟงจุด พี่น้องลองเพลงให้ฟังแหน่ <laughs> ลองเพลงเมื่อไหร่จะพอให้ฟังหน่อยจ้า ม่วนคักแค่ไหน เวลาขับรถเธอก็เปิดฟังอยู่เด้อ เพราะว่าคือฮอดบ้าน มันฟินนะพี่น้องจ้า ว้าย ตูปูติดปีด้วยนี่หนึ่งโตเด้อจ้ะเด้อ มุมนี้ก็โอเคอยู่จ้ะนี่ค่อยๆหมุนกล้องนะจ้ะนี่อีกตัวหนึ่งจ้ะ สองตัวแล้ว นี่อีกตัวหนึ่งจ้ะ สามตัว สี่ตัวจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยนี่ตัวหนึ่ง จ้า งามงาม พูดถึงว่าบ่หลายก็ดีเขาใส่บ่หนักปานใด เออ <laughs> เวลาเก็บกับมวนนี่พี่น้องเวลาขนน่ะติหน่อยโพดบ่เอาจ้ะ รุ่นนี้โอเคอยู่ มาผู้ใดมาเปิดดิสโก้เทคเต้นใส่ก่อนนะ เอี้ยผู้ใดมาเปิดดิสโก้เทคให้เฮา กูนะน้ำแตกจดๆเลย น้องกำลังฟินอยู่ได้อเอี้ย บักหอยกำลังพอนี่ <laughs> มามองนี้พอทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะหน่อยหน่อยพูดบ่โอ้ยพอเอาเรื่องเนาะ พอหน่อยเกินนะจ้ะ เออบักหอยจ้า ก็หอยอันนี้หอยคางจ้า หอยคาง พอได้เล่มอยู่ พอได้เล่มเก็บสู้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่เอ้ยเอ้ย จ้า พอได้เพิ่นได้ฟินอยู่ซ้ำนี่เพิ่นก็ฟินและล่ะร้องเพลงให้เพิ่นฟังพร้อม เพลงเดียวร้องแต่แต่ต้นคลิปจนจบคลิปก็บ่จบ เมื่อไหร่จะพอ นึกขึ้นได้เป็นบาบาทมาได้กะเมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้กับได้ซ้ำนั่นล่ะ นึกขึ้นได้ก็เอาอีกแล้วก็เมื่อเธอพอนั่นแหละ เพราะว่าไม่ร้องไม่ได้ ร้องได้ซ้ำนั่น <laughs> แต่ว่ามักมักค่ะจ้ะ เอาเนาะ ลองแต่ตอน <laughs> บอกให้หัวอีกแล้ว <laughs> โอ้ย เพลงเดียวไม่จบสักที นี่ นี่โอ้สามหน่วยปุ่นตอนนี้พี่น้องนะ ว้าว หน่วยนี้มันสิพ่อได้บ่ล่ะได้ โอ้ยหน่อยโพดบ่เอาบ่ เห็นว่าก็ได้มาดาม นี่ว่า บ่ค่อยมีก็ได้เก็บอยู่เด้อพี่น้องจ้า พี่นะ หน่วยใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่มากนี่ คุณน้ำแตกตุดจวดเลยน้ำฟง น้ำฟงจูดจูดเลย นี่อีกตัวหนึ่งจ้า เว้ย คือน้ำฟงข้างใดนี่ โอ้ยเล่านั่นล่ะนี่น้ำฟงนี่ หอยนั่นล่ะ อืม อืมตัวนึงจ้ะ เอ้นี่นี่พี่น้องจ้ะ ลืมอวด ความใหญ่ แต่ว่าใส่บ่ค่อยใหญ่ซ้ำมื้อนั้น มื้อนั้นน่ะใส่บิ๊กบิ๊กหมดเลย ใส่บิ๊กบิ๊ก แต่หอยอ้วนพร้อมนะจ๊ะนี่สองหน่วยคู่กัน หอยอ้วนพร้อมเด้อจ้ะเด้ออ้วนคัก หอยตัวนี้อ้วนช่วงนี้ แต่ว่าหอยแมงภู่จอย ส่งจะจอย ส่งขาดสารอาหาร หลายแล้ว โอ้ยหน่วยนี่หน่วยบักไงนึงมาดามเจ้าคุณแนมบ่เห็น นี่ พูน บักไงบักโต บักโม่บักแตง แล้วบ่ได้ขึ้นตลอดได้พี่น้อง เห็นบ่ มันอยู่ใต้ดินพ่อพี่น้องว่าให้เคลียร์เบิ่งมัน มันก็บ่ได้ ขึ้นจ้ะ ดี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  ดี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  ดีดีดี ดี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  ลอง มานี่ <laughs> ลองดนตรีให้เพิ่นฟัง อันเฮ็ดดนตรีให้พ่อแม่พี่น้องลองใส่ ดนตรีเพลงเพิ่นเลยแหละเพิ่นเนี่ยเพิ่น <laughs> ขึ้นเป็นบาทบาท โอ้ยมาก็ได้ยินเสียงขื่นเออ บ่ได้ถามหาดอกจ้าจมซื่อๆไม่ต้องมานะจ๊ะ มันก็มวนอยู่สละแต่ว่า หันเธอมาละล่มสิมาน้ำฉันก็เลยสิบ่ปลื้ม คืน อืม เนี่ยรุ่นนี้ทั้งนั้นเลยจะสิว่าจังใด ก็สินักละจ้ะ สิว่าจังใดละมาดาม เจ้าก็สิพายเซ่แหละ พ่อยังเอี้ย พ่อยังจ้าบักหอยเนี่ย ว่ามันพ่อพ่อหรอบ่ กำลังมั่นบ่ เอาเอาจัดเต็มจัดเต็ม ไม่ว่ากันหาต่อ หาต่อจะหาต่อ นี่ โอ้ยหน่วยนี่คือไงแถมนี่ โอ้ยพูดนะโอ้ยหน่วยนี่โพดโพดบักโม่บักแตงอือ บักแตงโม่บักสมโอบักตองแรงบักน้ำเต้าบักเบนบักเดือ บักเล็บแมว บักแซว บักผีพวน <laughs> บักผีพวนแล้วก็บัก บักตองแรงแพทย์ไล่ยังพี่น้องไล่เห็นได้เด้อค่ะบ่ทันได้ไล่ เอาเราไปนำเด้ ผลไม้สงวนเนี่ยนะบักตองแรง บ้านเฮาหายากอะเด้อสมัย เก็บไปเก็บมาก็พอไปเรื่อย <laughs> ย่างไปย่างมาก็เห็นคือเก่า ก็มีว่าคันสิว่าบ่มีมันก็มีอยู่มีให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟินอยู่ นี่เราอ้าปากอยู่ ฮะ เออเพิ่นมา เพิ่นมาเยี่ยมเยียนกันมาติ เห็นบ่พี่น้อง เราอ้าปากอยู่จั่งซี้แหละนี่ อืม ตาย เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่ นี่ เผื่อว่าเบิ่ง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 ต้นนั่นเรากำลังอ้าปากเบิ่งเบิ่งพี่น้อง นี่เพิ่นเพิ่นล่อน้ำ เห็นบ่นั่นนะถ้าเบิ่งเด้อเพิ่นสิแตะเพิ่นน่ะนะ <laughs> มามาไปกะ MADAM HED ซะดีๆลงกะคู่ทาง MADAM HED ซะดีๆ <laughs> จะพาไป เฮียนนำกัน หอยเน่าหอยเน่าไม่เอา เอาหอยสดหอยเป็น หอยตายไปกิน หอยอายเอาล่ะอย่าสิ่งหลาย ลมมานี่ก็สิเอาบ่ทันเด้อจ้ะเด้อ ใจเย็นๆอ้ายเอ้ยอย่าเซินขึ้นเซินขึ้น ว้ายนี่นี่ โอ้ยแหงว่าวแล้วหังเฮ็ดใส่อื้อหือตัวนี้เราอ้าปากทำบ่พี่น้อง แหงว่าวแล้วหังบิดใส่คือเราได้ยินนี่แหละพี่น้อง <laughs> น้อยนี่น้อยพูดบ่เอาจ้ะ เว้าหยอกเพิ่นเพราะเพิ่นบ่ได้ยิน ถ้าเพิ่นได้ยินบ่กล้าเว้าแล้วจ้ะเพิ่นส่งเข้มเด้ไอ้หนุ่มมอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้มมาก ไว้หนวดไว้เขา หน้าตาน่ากลัว แต่ว่าใจดีนะจ๊ะ โอ้ยนี่พี่น้องจ๋า เพียงเจอไอ้หนุ่มผมยาว ลองต่อหน่อยค่ะ ได้ยินบ่ เพียงเจอไอ้หนุ่มผมยาว
มีผู้บ่าวประกอบมิวสิกนำ
เอาหาทางใดเนาะบัดนี้เนาะ
ทำไมกันร้องดิบจังได
คือมีแต่บักหอยแท้เนาะบัดนี้ <laughs> สิให้ผู้ผู้บ่าวประกอบมิวสิกก็ได้บ่มีได้เอี่ยมีแต่บักหอย มีแต่คุณหอยจ้ะ
อย่างดอกกันอย่างก็มีแต่บอกน้อยนี่แหละ
แม่น พี่นะไว้พี่นะเพิ่นมา โอ้ยเก็บไปเก็บมาก็ได้หลายเด้อจ้ะเด้อ พี่นะ อุ้ยนกแล้วสั่นปีกกับพือปีก สุดยอดไปเลย หน่อยโพดจ้ะไม่เอา สองหน่อยที่แพทเก็บเมื่อกี้นะคะ เก็บจนมือดำ เดี๋ยวค่อยไปล้างน้ำเอา โอ้มองนี่คือส่งลายแท้ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ เดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะนี่ นี่ตัวหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่ตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมาเอา พาพี่น้องมาเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้สวยมากเลยนี่ ขาวจั่วเลยนี่ ขาวมาก เอานี่อีกตัวหนึ่ง ด้วย นี่เห็นแต่ตูดเพิ่นนี่ตัวหน่อยจ้ะ ตูดหน่อยก็แสดงว่าหอยหน่อยเด้อจ้ะเด้อ
หอยแมงภู่ซะมาโกสวดโจโกกเนาะ
จังว่า เราเราจอยใหญ่เอ้ย เราบ่อ้วน
พอน้ำลงมีตั้งแต่หอยแมงภู่บ่แม่นกดบ่แม่นก้อนหินแน่นี่พ่อแม่พี่น้อง
หอยแมงภู่
นี่หอยแมงภู่นะจ๊ะได้บ่แม่นก้อนหินเลยเด้อ
นี่เขาเอิ้นว่าสุสานหอยแมงภู่
นี่นะ หอยแมงภู่จ้ะหน่วยหอยแมง
สุ สุสานเล่าอีหลีเลย
ลาบลาบอยู่พุ่นน่ะ เอ๊ะเสียดาย เป็นผอมจะเป็นอะไรหรอ
เรากินเจช่วงนี้
เพียงแต่บอกหอยแมงภู่พุ่น
เอ้ยปุ่นนะ
เก็บมาหยังก็ว่า
เก็บหอยเก็บกองไว้แล้วก็ทำท่าอันใส่กระถางให้มันหลายๆตัวมันก็เลยเสียงดังคือกันก็เพิ่นหลาย
เรียกชื่อแท้คนน่ะ
เฮ็ดคือได้เด้ ส่งคือหลายน่ะไหมดังกกกกก เก็บร่วมกันไว้
ทั้งมาดามเพิ่น
ไม่ยังละลูก ไฮ <laughs> เธอบอกหยังคุณนะ แกนึกว่าเลือดหนูสิล่มแล้วลูกเอ้ยแม่ก็เลยห้อง น้องย่านได้น่ะหนูอย่าขับเร็วเด้อ
น้องไพ่
เออพายเบาพิษโอ้ย น้องย่านอย่าพายเร็วเด้อลูก
ใช่เลือก
นี่นะไปขออนุญาตเดินผ่านดงมะหอย หอยเด้อจ้ะเด้อ ไป โอ้ยยังเจออีกอยู่บ่ใหญ่
ยังพออยู่ยังยังยังซ่ามาพอเพิ่นอยู่
หอย เอาเอา พ่อก็เก็บ คุณนะ โตใหญ่คักโอ้ยนี่อีกจ้ะ มื้อนั้นเฮามาได้หมองนี่แหละเนาะหมองพี่เพิ่นคักๆกันไหม
แม่นบ่มันละ เพิ่นว่าหอยมันอยู่ใต้ทรายต้องเอาทรายมาอันเอาเนื้อมาคาดเอาเพิ่นว่าจังซี่
โอ้ยอัน บางนึงก็ล่องเคลียร์ๆเบิ่งลังหม่องก็บ่มีได้
บ่
จ้ะ แต่ว่ามันก็สิอยู่ใต้ทรายนี่แหละ
แม่นอยู่
แม่น
ที่จังมันขึ้นมันแห้งมันซัดน้ำขึ้นมาเนาะ
อืม แม่น
มันก็เลยสวดทุกคู่ขี้ขี้อยู่
มื้อนั้นน้ำลงแห้งกว่านี้บ่ก็ซ้ำนี่ละ
น้ำมันแห้งกว่านี้บุเด้อ
บ่ โอ้แม่นมื้อนั้นน้ำลงแห้งคัก หอยกับอยู่ลึกๆพุ่นละ เอาเอาพ่อแม่พี่น้องพอแล้วพอแล้ว
บอกอะไรมันสิล้างผ้าล้างหอยแล้ว
มาผ้าล้างบักหอยแล้ว เอ้ย หวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิม่วนเด้อจ้ะเด้อ ร้องเพลงให้ฟังพร้อมบ่ม่วนจังได้ เบิดเมืองแล้วเนาะพี่น้องจ๋า คักคัก คักแห้งจัดเต็ม จัดหนักจัดเต็ม มามาตั้งกล่องใส่กันบ่ได้เพิ่น
อยู่คนละฝั่งโขงพ่อแม่พี่น้องเลย
เฮ้ย เดี๋ยวอยู่ฟังนั่นน้องอยู่ฟังนี่
อีจะบอกหอยที่เก็บมาพ่อแม่พี่น้องเลยน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆบ่มื้อนี้สิเทเทิงๆเด้อบ่เทลงน้ำเด้อประเทศนี้
แต่น้ำคือส่งเย็นดีแท้เนาะเย็นจ้อยสวย
น้ำตรงนี้เย็นๆ
เย็นดีค่ะ มื้อนั้นนะมื้อนี้นี่เนาะคันลมแห้งๆอันนี้บักหอยนะมื้อนี้เต็มอยู่
อย่าตื่นไล่ส่งจอยเด้อส่งเด้อบ่แม่นงูเหลือมพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> ได้หลายเติบอยู่ได้เครื่องถังพี่น้องจ้ะ
เพียงเจอไอ้หนุ่มผมยาวน้องสาวก็ลืมบักหอยคาง
ลืม ลืมบักหอยคาง
เปิดสวดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคน
ทิ้ง ทิ้งทางบักหอย ทิ้งทางบักหอยคางแลนนำไอ้หนุ่มผมยาว
อะไรจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตกไปได้ฟังฟันมาจาก
เอาเอาเอาอีกจักรอบแน่พรศักดิ์ส่องแสงน่ะ สาวจันตั้งโกบนะ
เนี่ย ไม่อยากจะคิดสงสารไม่เห็นสาวจันนั่งซึม
จะคิดสงสาร จันนั่งซึมมีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขาลืมร่างกายสาวจันเชยชม
มีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขายืมร่างกายสาวจันเฉยชม
สิ้นความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลมสาวจันนั่งเชยอกตม
ความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลม นั่งโศกต้มเขาเบื่อเขาชมนี้ไปไม่ละ
ชมนี้ไปไม่ลา
ย่ามเขาป่านี่นั่นนะโอ้ยน้องสาวจันเจ้าจ้างกบซองให้เขาล่องจนมาเหมือนทุกท่า
ย่ามเขาป่า อีนั่น จันตั้งโกบจว ทุกท่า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 
ทุกท่าเอ้ยทุกท่าทุกท่า
อย่างต่อ
จำอะไรพ่อแม่
<laughs>
แต่พ่อแม่พี่น้อง
เอาละ
พ่อหอมปากหอมคอมือหนามากกะสิ
หอมปากหอมคอ มือหนาสิไปฟังมาไหมสิมาลองให้มันจบ
เมื่อกะสิลองเงาก็มานี่
แมนมือหนาบ่ได้ซ้ำนี่เลย มือหนาบ่ได้ลองทุกทาบ่มีเลย
บ่มีแล้วมือนั้น
เออมือนั้นจุดจุดปูดไปเลย
จำ จำจำจำได้เทื่อละหน่อยละหน่อยพ่อแม่พี่น้องเด้อฮัดลองมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย
จ้าเมื่อไหร่จะพอนี่ก็จะมาเพิ่มมือละหน่อยแล้วพี่น้องสิพาพ่อแม่น้องลองจนจบมาละ
เดี๋ยวบ่รู้เรื่องเลยเมื่อไหร่จะโพ
อืมจอยแล้วบ่หูจัก
บ่รู้จักเลย
โอ้ยมันม่วนคักได้เอ่ยเจ้าฟังมื้อนั้นเจ้าว่าม่วนบ่เจ้าอาจจะว่าบ่ม่วนเพราะว่ามันมัน
จะว่าจะว่า
<laughs>
จะบอกเองเบียเองนี่เลยนี่
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไปเรื่อย เสียงกับบ่ม่วนแต่ก็อยากร้องนะจ๊ะ อุ้ย
ทนฟังเอาพ่อแม่พี่น้อง
ทนฟังเอาจ้ะ ลงเรือลำเดียวกันแล้ว ก็ต้องทนฟังนะจ๊ะ ม่วนบ่ม่วนก็อยากร้องให้ฟังบอกง่ายๆนั่นเถอะ
แม่น เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สิกราบลาไปแล้วนะจ๊ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ Enjoy Lifestyle in Denmark กับ MADAM HED MUSHROOM เด้อพ่อแม่พี่น้องแม่น
จ้าพี่จ้อยเบาแล้วก็แล้วเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นจ้ะที่เขามาเป็นกำลังใจให้พี่กับน้องคู่ห้าปลาแตกมื้อนี้ก็มาแซวแตกแซวแซวอยู่ทะเลแล้วพ่อแม่พี่น้อง
จ้า ปูหาปลาแตกทะเลเดือด
ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะจ้าเด้อ
จ้า
คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาขอให้ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่รวยกับรวยจ้า
รวยรวยรวย
สู้ๆนะจ้าได้อยู่ไสก็สู้คือเก่า
สู้สู้ นี่
ไปละจ้าพ่อแม่พี่น้องไปเลยเด้อค่ะเด้อลาไปด้วยกับแป้งกับหอยคางงามๆจ้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายเด้อค่ะเด้อ